กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า กลับมาสู่ช่องกินไปคุยไปตามสบายคุณนายอีอีกดอลเลอร์พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาดักอีเกียอีกมื้อละพี่น้องสามมื้อ อืม ได้มื้อละสิบโตพี่น้องเอ้ยจะว่าอีเกียมาแต่ไสเนาะ มื้อวานก็ได้สิบโต มื้อก่อนก็ได้สิบ แต่รวบรวมอีเกียอยู่นี่ประมาณยี่สิบกว่าโตแล้วพี่น้อง ยี่สิบแปดแล้ว อีกสองโตก็พอสามสิบ นี่ล่ะพี่น้องดังดักค้างคาวเนาะจ้าเนาะ อืม เบิ่งมาเบิ่งว่ามื้อนี้สิได้อีกจักโตเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่ก็ทำการ ไล่ไล่อันเน็ตเนาะจ้าเนาะ ไล่เน็ตอีเกีย มันสิบ่ได้ของกันเนาะจ้าเนาะ <coughs> อากาศมื้อนี้ก็ร้อนอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ไปไสเลยสองสามมื้อแล้วเพราะว่ามันร้อนคักพี่น้องจ้า อากาศนี่ก็จะแม่นร้อนคักฝนก็บ่ตกพี่น้อง ดูแลสุขภาพร่างกายเด้อพี่น้องเด้อ แม่บาดนี่ละเบิ่งพี่น้องเอ้ย ละเบิ่ง ละเบิ่งสิงห์ทองพี่น้องอาบน้ำหัวตะสิแล้วเบิ่งพุ่นน่ะไปเกียกขี้ดิน โอ้ยจะแม่นเนาะมึงนี่เนาะละเบิ่งพี่น้องเอ้ย อาบน้ำให้วังหันนี่ ไปเกียกขี้ดินหลังบ้านอีกแล้ว สิงห์ทองเอ้ยลูก โอ้ยจะได้อาบน้ำให้ไหมล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ เนี่ย <laughs> สิได้อาบน้ำให้ไหมแล้วบักลาไปเกียกขี้ตมแล้วบาดนี่ โอ้ตายสิงห์ทองทำอะไรลูก หือ เบิ่งพี่น้อง ด่างก็สิประมาณนี่เด้อจ้า ประมาณสามเส้นจ้านี่ นี่ ความความกว้างนี่สาม สามเส้นสามเมตรบ่ความกว้าง นี่แหละพี่น้อง ถือกดีดีนี่รุ่นนี่ คันใหญ่กว่านี้บ่ก็บ่อันถูกปานใด เอาต้องเอารุ่นนี้ล่ะบ่เอายาวจนเกินไปดอกจ้าพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ สิงห์ทอง สิงห์ทอง เฮาให้หยังลูก เพิ่นน่ะ ไปแล้วเด้อพี่น้อง สิได้ไปกลางค้างคาวแล้วจ้า สวัสดีจ้า